เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้ากรจาก Hunter x Hunter กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับอยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ ก็นั่นแหละนะ อย่างที่เกริ่นไปต้นคลิปเนาะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้า ก็จะเป็นเจ้ากอนฟรีกนั่นแหละ หรือว่าในเกมชื่อว่า Hunter Kid วงเล็บเป็น Rage นั่นเองนะ ซึ่งก็มาจาก Hunter x Hunter นั่นเองเนาะ โดย stat ที่เรามีเนี่ยก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 40 นะ เพราะว่าทำการ evo ขึ้นมา 1 ขั้นเนาะ แล้วก็มี Category Leader เป็น Hunter Instinct นะ ก็จะบวก damage เป็น 80%บวกระยะไปอีก 5 นะ แล้วก็วางสูงสุดได้ที่ 3 ตัวเนาะ ค่า Modify ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ 115 115 แล้วก็เป็น 81 เนาะ เป็นตัวละครท่าสีเขียวนะ หรือว่า green นั่นเองนะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Hunter นั่นเองนะ มี cosmetic ด้วยนะ แต่ทำไมคิรัวไม่มีก็ไม่รู้นะ เป็นตัวละครระดับ SR สามารถหาได้จากตู้เดียวกันกับเจ้าคิรัวเลยเนาะ ก็เป็นตู้ล่าสุดอย่าง Beyond Imagination นั่นเองนะ ก็จะเป็นตัวละครระดับ 1.875% เนาะ หรือว่าหาได้จาก Soul Banner นั่นเองนะ ก็จะเป็นตัวละคร 10%แทนไอกระบองเหล็กนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเกริ่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยแล้วกันนะ ว่าเจ้ากรเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้ากรเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของ cosmetic ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ซึ่ง cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีทำแบบไม่เสียต้องเรียกว่าท่ายืนของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือเราเนี่ยมองหมัดตัวเองนะ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามองทำไมนะ แล้วก็จะมีทรงผมที่แบบ ยาวเบื้อยนะทรงผมกรมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีออร่าสีเขียวๆอะไรประมาณนี้เลยนะก็มีออร่าประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เว้ย เมื่อก่อน cosmetic ของกรมันจะมีแค่ผมแบบผมยาวๆเนาะ แล้วก็แบบยืนท่ายืนแข็งๆหน่อยนะ ก็เรื่องของ cosmetic ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลเลยแล้วกันนะ เนี่ยจริงๆอ่ะ cosmetic อ่ะอันเก่าอ่ะมันจะท่ายืนประมาณนี้เลยเว้ย แล้วก็มีผมตั้งสูงๆนั่นเองเนาะ ก็สำหรับโมเดลกรก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ยังไม่มีเรื่องของความ 3D อะไรนะ ก็จะคล้ายๆกับคีรัวนั่นเองเนาะ ก็แต่โดยรวมนั้นหน้าตาพี่แกเท่ดีนะ ไอเรื่องของหน้าที่คมเข้มนะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะพี่แกน่าจะโกรธเพราะว่าปิโต้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็โดยรวมโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ยังไม่ได้มีความแบบพิเศษอะไรเท่าไหร่นะ ผมก็แข็งเฟื้อยเลยนะ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลกรนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางขั้นต้นเนี่ยก็อยู่ที่ 1,760 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11,590 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 41 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 4 วิ วางขั้นแรกก็ตีเป็นแบบ Circle แล้วก็ตีพื้นหรือไม่ตีแอร์ แล้วก็จะมี passive เป็น Hunter นั่นเองนะ จะเพิ่ม damage ทุกการแบบว่ายิ่งเก็บ EXP มากเท่าไหร่ damage จะเพิ่มขึ้นเนาะ โดยการเก็บ kill มอนนั่นเองนะ ไหนดูการโจมตีสิ ก็การโจมตีนะเหมือนจะเป็นการยิงลูกอะไรไม่รู้ออกไปข้างหน้านะ ก็ถ้าสมมติเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่างวดนี้เราให้คิรัวเป็นตัวกันฐานนะ ดูเอฟเฟกต์ซะก่อน ก่อนอย่าไปน้อยหน้าเขา ก็ท่าแรกก็จะเป็นเหมือนการยิงเป็นลูกบอลพลังอะไรไม่รู้ใส่มอนนะ แล้วก็ไม่มี sound ด้วยนะ เฮ้ยหรือมีวะ มีอยู่แต่เบามากเลยนะ ก็จะเป็นการยิงลูกบอลอะไรไม่รู้ใส่มอนนะ ก็เราไม่เคยดูเรื่องของ Hunter x Hunter นะ ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆเนาะ ทำ damage แค่1ฮิตนะสำหรับท่านี้ ไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิ แอนิเมชันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยละกันนะ โอเคนะ ขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Squeezer นะ ก็จะเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 7,832 นะ บวกระยะไปอีก 4 แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 3,520 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเค ยังไม่ตีแอร์เนาะ อ่ะ คราวนี้ก็จะเป็นการพุ่งไปเนาะ พุ่งไปชาร์จหมัดแล้วก็ไปต่อยมอนนะ เนี่ย ปุ๊บ ก็จะเป็นการชาร์จหมัดก่อนนะ ปุ๊บ แล้วก็พุ่งเข้าไปใส่มอนนะ ก็ทำ damage แค่1ฮิตเหมือนเดิมเลยนะ ตุ่มประมาณนี้ แต่แอนิเมชันมันดูแปลกๆไปหน่อยนะ มันเหมือนมันบินอะ แบบบินเข้าไปเลยอะไม่ใช่การพุ่งอะแต่เป็นการบินเข้าไปเลยนะ แอนิเมชันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ส่วนตัวกูคิดว่าคิรัวทำได้ดีกว่านะ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่าล็อกนะ ก็ตีเป็นแบบ AOE ก็จะบวก damage เป็น 19,582 นะ แล้วก็บวกระยะไปอีก 2 แล้วก็บวก SPA ไปอีก 2 นะ ก็จะเป็น 6 วินั่นเอง แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,160 นะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็ตีเป็นแบบ full AOE เนาะ แล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะ ปึ๊บ ก็จะเป็นการชาร์จหมัดเนาะ แล้วก็จะเป็นการเหมือนต่อยลงไปที่พื้นนะ แล้วก็จะเกิดเป็นระเบิดนั่นเองนะ ตึม โอ้ยแต่ระเบิดโคตรเล็กเลยนะ คือวงมันใหญ่นะ แต่ระเบิดมันแค่เนี้ย วงมันแบบระเบิดเล็กมากเลยนะ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนเราก็เคยทำคลิปเจ้ากรกับคิรัวไปเนาะ ซึ่งไม่แน่ใจนะว่าเมื่อก่อนกรมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆมันเปลี่ยน passive เว้ย เพราะว่าเมื่อก่อนกรมันเป็นเลส ATK นะ แต่ว่าระเบิดมันเล็กอ่ะ เอาดิ ตึมแค่เนี้ย แล้วไม่มีเสียงด้วยนะ มีเสียงแค่ท่าแรกด้วยนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับท่านี้นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยละกันเนาะ เอ้ยดูก่อน อ่ะ ก็ตี1ฮิตเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย พออัพขั้นที่ 7 เนาะก็จะมี skill ให้กดนะ skill เขียนว่า N นั่นเองเนาะจะเพิ่ม damage เป็น 10 เท่านะ แล้วก็ทำลาย unit ตัวนี้หลังจากผ่านไป100วิ ก็คือการ sacrifice ตัวเอง แล้วก็ buff damage นั่นเองเนาะแต่ต้องใช้ damage request ที่ 50M นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอัพให้ตันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า damage ยังไม่พอนะ ประมาณนี้ ก็โอเคนะ ตอนนี้กรก็ damage อยู่ที่ประมาณ 60M แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราลองมากด skill เลยละกันเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เดี๋ยวขอสิงก่อนเผื่อมันไม่มี active นะ ปึ๊บ ก็จะแปลงร่างเป็นร่างกรเคเนาะหรือว่าอด l กรนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งมันกดอัปเกรดอะไรไม่ได้เลยนะ กดที่ตัวละครมันไม่ได้เลยเนาะซึ่งการโจมตีของมันก็จะเป็นประมาณไหนเลยสิ ก็เป็นการชาร์จหมัดแล้วก็ต่อยนะ โดยที่ stat ของเจ้ากรที่เป็นร่างอดัลเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,840,000นะ ระยะอยู่ที่ 65 แล้วก็ SPA อยู่ที่ 8 วินั่นเองนะ ไม่แน่ใจนะว่า buff ได้ไหม ถ้า buff ระยะไม่ติดก็คือไม่เกี่ยวเนาะ buff ระยะไม่มีผลนะ ก็คือ buff ไม่มีผลนั่นเองกับตัวนี้นะ เหมือนจะตีเป็นแบบ Full AOE เหมือนเดิมนะ แต่ออกก็ระยะก็ 65 นั่นเองนะ ไปชาร์จไป แล้วก็ต่อย ดูหน้าตาพี่แกก่อน แต่ว่าอันนี้มันบังนะ จริงๆอ่ะเราปิดอันนี้ไปแล้วเนาะ แต่ทำไมยังขึ้นอยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไหนขอดูหน่อยซิว่าพอพี่แกหายอ่ะมันจะเป็นยังไงแบบ จะหายตัวไปเลยหรือเปล่าหรือยังไง100 วิเนาะปึ๊บต่อยไปเรื่อย ปึ๊บ อ้าวหายไปเลย พอครบ100 วินี่หายไปเลยนะ ก็โอเคนะสำหรับ damage อัพตันของเจ้ากรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 223,570 นะ ระยะอยู่ที่ 68 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 6 วิ อัพตันก็ตีเป็นแบบ Full AOE นะ แล้วก็ตีพื้นเนี่ยเดี๋ยวมี GR แล้วก็มี Passive เป็น Hunter นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 310,980 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 82 นั่นเองนะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 6 วิเท่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ากรร่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะว่าหลังจากที่เราทำการ evo ขึ้นกรอบทองเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ จริงๆ damage มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเรื่องของไอ EXP แล้วก็ Hunter นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการ evo แล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ ว่าหลังจากที่เราทำการ อีโวเจ้ากรถึงขั้นกรอบทองเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ มันจะปราบเจ้าคีรัวได้ไหมนะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า cosmetic มันเหมือนเดิมนั่นเองนะ เฮ้ย มีท่าด้วยเฮ้ย โอ้ เฮ้ย ให้ขออีกที อาหารมา ปึ๊บ นี่ ไอ้เรามีเซ็นเซอร์ด้วย เซ็นเซอร์อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ไม่รู้ <laughs> คืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็มีท่าเปิดนะ แล้วก็โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะ ค่อนข้างที่จะเท่เอาเรื่องเลยนะ กดสีก่อน โอเค ค่อนข้างที่จะเท่เอาเรื่องเลยนะ หลังจากร่างเมื่อกี้ แต่จริงๆแล้วเหมือนเขาบอกว่าไอ้กอนร่างนี้มันไม่ใช่แบบร่าง final นะ เพราะว่าร่าง final น่าจะเป็นแบบสัก skill กดเมื่อกี้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือเอาง่ายๆกอนร่างมืดอะไม่ใช่ final มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็โดยรวมโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีความ 3D มีความแบบขึมเข้มเข็มขึ้มนะ เอาง่ายๆอ่ะคือมันดีกว่าโมเดลเมื่อกี้เยอะเลยนะดิ มีท่ายืนมีอะไรด้วยนะ ก็คือโดยรวมโมเดลแม่งค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะโมเดลนะ ถือว่าทำออกมาได้เฟี้ยวมากนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 4,400 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ เรามีท่าเปิดอีกรอบนึง ก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงที่เป็นขีดๆตรงเนี้ยคืออะไร เซนเซอร์เนี่ย ไอ้เซนเซอร์เนี่ยคืออะไร ประมาณนี้ ก็โอเคนะสำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 62,690 นะ ระยะอยู่ที่ 58 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 5 วิ วางขั้นแรกก็ตีเป็นแบบโคน ตีพื้นหนึ่งเดียวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Raise ATK นั่นเองเนาะ แล้วก็หลังจากทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีวงเล็บท้ายชื่อนะ เป็นคำว่า N นั่นเองเนาะ เมื่อกี้เป็น Raise นั่นเองนะ แล้วก็จะวางสูงสุดได้ที่ 1 ตัวเท่านั้นนะ แล้วก็มี Category Leader เป็น Hunter Instinct นะ ก็จะบวก damage เป็น 110% แล้วก็บวกระยะไปอีก 10% นั่นเองเนาะ ไหนดูการโจมตีซิ ก็จะเป็นการชาร์จหมัดเนาะ แล้วก็ต่อยเลย ประมาณนั้น ปึ๊บ ตึ้ม โอ้โห และเอฟเฟกต์มันอย่างเท่อะ ปึ๊บ ตึ้ม ทำ damage แค่1ฮิตเนาะท่านี้ เฮ้ยกรมันเท่จังวะ เลย โอ้โห แล้วแบบเอฟเฟกต์แบบพื้นแตกอย่างนี้อย่างเท่ ถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็น 2D ก็เถอะ แต่มันเท่นะเว้ย อีกทีป่ะ แอนิเมชันก็เท่นะ ตั้ม โหและเสียงอย่างดัง อีกทีป่ะปึ๊บ ตั้ม ประมาณนี้เอ้ยท่าแรกก็เท่แล้วนะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ โอเคนะค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Final Rampage นะก็ตีเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น 83,598 นะบวกระยะไปอีก6บวก SPA ไปอีก4นะก็จะตีเป็น9วินั่นเองเนาะใช้ค่าอัพที่ประมาณ 11,000 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย ปึ๊บโอเคก็ตีเป็นแบบ Circle นะแล้วก็ยังไม่ตีแอร์เนาะ โอ้โห โอ้โห ชาร์จแล้วก็ตึม ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยเนาะ2 3แล้วก็ชาร์จมาที่4โหเท่จังวะ1 2 3 4โอ้โหตี4ฮิตแน่นอนนะถ้ามาอย่างนี้ โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง SPA มันถึง9วินะคือถ้ามันสมเหตุสมผลเนาะเพราะถ้ามันตีเร็วกว่านี้แอนิเมชันมันน่าจะไม่สวยนะแต่อันนี้แอนิเมชันทำดีนะดิ ปุ๊บ ปุ๊บอีกทีนึงแล้วก็ชาร์จแล้วก็ ตึมโอ้โห กรไม่น้อยหน้าครับกรไม่น้อยหน้าคีรัวเลยนะเชี่ยโคตรเท่อะ แล้วก็ ตึม คือเอฟเฟกต์มันสวยนะดูดิเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์กระจายแล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่พื้นแตกอะไรอีกนะโอ้โห เชี่ยแม่งโคตรเท่อะ โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมกอนกับคิรัวมันถึงเป็น main หลักของอัปเดตนี้นะแต่ม็อบกูล่ะแล้วม็อบกูล่ะ ก็ประมาณนี้เนาะท่านี้ถือว่าเท่มากเลยนะก็เดี๋ยวต่อแล้วกันเนาะเอ้ยวงมันก็ใหญ่อยู่แต่เสียดายที่มันไม่ตีแอร์นะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า N นะก็ตีเป็นแบบ AOE ก็จะบวก damage เป็น 167,196 นะบวกระยะไปอีก 8 บวก SPA ไปอีก 3 นะโอ้โห 9 10 11 โอเค 11 วินะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 17,600 นะก็เดี๋ยวอัพกันเลย โอเคก็ขั้นนี้ตีแอร์แล้วนะแล้วก็ตีแบบ Full AOE แล้วก็จะเปลี่ยน passive เป็น Rage นั่นเองนะซึ่ง Rage เนี่ยมันบอกว่าจะเพิ่ม damage ทุกๆ wave โอ้โห เชี่ย nuke อู้ nuke ชาร์จแล้วก็ ต่อย ระเบิดของใครวะเนี่ย ซึ่งเจ้า Rage เนี่ยก็จะ passive คล้ายๆกับ Escanor ใน All Star นั่นเองนะก็คือจะเพิ่ม damage ทุกๆการ skip wave เนาะก็จะไม่เหมือนกับ RS ATK นะอันนั้นก็คือเพิ่ม damage ทุกการโจมตีแต่อันนี้เห็นปะมันจะเพิ่มทุกการ skip wave นั่นเองนะ โอ้โหเท่ว่ะ ชาร์จแล้วก็ต่อย ระเบิดอันนี้ใช่ระเบิดนารูโตะปะเนี่ย <laughs> เอฟเฟกต์ระเบิดมันดูคุ้นๆตาจังเลยนะ แต่แอนิเมชันเท่นะดูดิ ชาร์จแล้วก็ ตั้ม โอ้โหอย่างเท่นะ แต่แบบกรกับคิรัวมันเท่คนละแบบนะ ท่านี้น่าจะทำ damage แค่1ฮิตเนาะ เฮ้ย3ฮิต บ้าบอท่านี้ทำ3ฮิตว่ะ อีกทีไป ปึ๊บ3ฮิตโอเคโอเค3ฮิต โหเอาเรื่องนะเนี่ย ปึ๊บ ตั้ม โอ้โหสุดยอดสุดยอดทอดกระเทียม มาก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับขั้นนี้ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บโอเคอัพตันแล้วโอ้โหอัพตันวงโคตรใหญ่ แต่เสียดายมันไม่มี skill กดนะถ้ามี skill nuke อีกทีนึงแม่งอย่างโกงนะก็สำหรับ damage อัพตันของเจ้ากรนะจะอยู่ที่ประมาณ 2,510,000 นะจริงๆสามารถไปได้ไกลกว่านี้นะเพราะว่าพี่แกมีทั้ง Race ATK แล้วก็มี Rage นั่นเองเนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่121 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่12วิอ๋อโอเคน่าจะอัพเพิ่มเนาะแล้วก็อัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ Full AOE แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี Passive เป็น Rage นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกันเนาะก็โอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 3,730,000 นะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่147นะส่วน SPA ก็อยู่ที่12วิเท่าเดิมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้ากรกรอบทองนะมันเท่เอาเรื่องเลยนะไม่ธรรมดาคือไม่น้อยหน้าเจ้าคีรัวจริงๆนะ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ากรกรอบทองนั่นเองนะส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปนะมันทำท่าแอนิเมชันค่อนข้างที่จะเท่เลยนะทั้ง2ตัวเลยนะทั้งกรกับคีรัวเลยนะเพราะฉะนั้นกูไม่รู้แล้วว่าม็อบกูจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ part 2พี่แกน่าจะมีกรอบทองนะแต่แบบ คือความคาดหวังของกรกับคีรัวมันทำมาขนาดนี้แล้วอะ อย่างน้อยอ่ะม็อบกูต้องมี skill กดเป็น nuke นะ แล้วมันต้องแรงกว่า คาเกโนะกับเจ้ากิลกาเมสนะไม่งั้นแบบเดี๋ยวกูบ่นยับแน่นอนนะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้ากรนะทำการอีโวขึ้นมาแล้วก็ไปรับ Miracle Shard เหมือนกับเจ้าคีรัวเลยนะปึ๊บก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะก็คลิปหน้าก็จะเป็นเจ้าอายาโนะโคจินะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบาย